นิทานเรื่อง เมืองลับแลที่เขาน้อย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ตีนเขาน้อย หมู่บ้านเล็กๆ ในตำบลบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี มีเขาลูกหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลนัก จากเขาบันไดอิฐและเขาวัง แม้จะมีขนาดเล็กกว่า แต่เขาน้อยนี้ก็มีความงามเป็นสง่าไม่แพ้ใคร บนเชิงเขามีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ และมีพระอุโบสถหลังหนึ่ง ตั้งเด่นอยู่ด้านเหนือของเขา เห็นได้จากที่ไกล ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมาว่า ครั้งหนึ่ง หนุมานขุนพลแห่งพระราม ได้หาบก้อนหินมหึมา สร้างถนนข้ามทะเลไปลงกา เพื่อยกทัพไปสู้รบกับทศกัณฐ์ ระหว่างทาง ก้อนหินสองก้อนที่ติดหน้าแข้งของหนุมาน หลุดตกลงมา ก้อนหนึ่งกลายเป็นเขาน้อย ส่วนอีกก้อนหนึ่งตกห่างออกไปกลายเป็นเขาพนมขวด แต่เรื่องที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับเขาน้อยนี้ ไม่ได้อยู่ที่ก้อนหิน หากอยู่ที่บ้านลับแล ว่ากันว่าเมื่อครั้งที่บริเวณนี้ยังเป็นป่าดงดิบ ไม่มีผู้คนอาศัยมากนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้เดินเข้าไปในป่า เพื่อเกี่ยวหญ้าให้วัว ก็บังเอิญหลงเข้าไปยังหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งดูแปลกตา บ้านเรือนเรียงรายอย่างสวยงาม ผู้คนมีหน้าตายิ้มแย้มต้อนรับ แต่แปลกที่ทั้งหมู่บ้านนั้น ไม่มีผู้ชายเลยสักคนเดียว เขาอาศัยอยู่ที่นั่นพักหนึ่ง แล้วก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแล มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่มีกฎที่เคร่งครัดของเมืองลับแลข้อหนึ่ง คือ ห้ามโกหกเป็นอันขาด ถ้าใครโกหกจะไม่สามารถอยู่ในเมืองนี้ได้อีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาของชายหนุ่มต้องออกจากบ้านไปทำธุระ ทิ้งลูกน้อยไว้กับพ่อ เด็กน้อยร้องไห้ไม่ยอมหยุด พ่อจึงปลอบว่า อย่าร้องเลยลูก แม่มาแล้ว แม่ยายได้ยินเข้า ตกใจมากว่าเขาโกหก รีบไปบอกลูกสาวทันที หญิงสาวผู้เป็นภรรยาเศร้าใจนัก แต่ไม่อาจฝ่าฝืนกฎของเมืองได้ จำต้องบอกลาสามี ก่อนจากกัน เธอห่อของบางอย่างใส่ผ้าให้เขา พร้อมกำชับว่า ห้ามเปิดห่อผ้านี้เด็ดขาด จนกว่าจะถึงบ้านของเจ้า ชายหนุ่มเดินจากเมืองลับแลมาด้วยความเศร้า พอเดินไปได้ครึ่งทาง ก็รู้สึกว่าห่อผ้านั้นหนักมาก เขาอดสงสัยไม่ได้จึงแกะออกมาดู เห็นว่าในห่อนั้นเต็มไปด้วยขมิ้น ชายหนุ่มผิดหวังนัก คิดว่าเป็นเพียงขมิ้นธรรมดา จึงโยนทิ้งไปข้างทาง เหลือติดชายผ้าเพียงแง่งเล็กๆ เมื่อถึงบ้าน เขาแกะดูอีกครั้ง ปรากฏว่าในผ้าผืนนั้นคือทองคำแท้ ชายหนุ่มเสียใจนักที่ไม่รักษาคำสั่งของภรรยา และเมื่อจะย้อนกลับไปยังเมืองลับแลอีกครั้ง เขาก็ไม่สามารถหาทางกลับไปได้อีกเลย เล่ากันต่อมาว่า ในสมัยก่อน ถ้าใครอาบน้ำใกล้เขาลูกนี้ จะได้ยินเสียงดนตรีโบราณบรรเลงมาจากเขาน้อยอยู่บ่อยๆ และบางคราวก็มีผู้พบเห็นถ้วยชามกระเบื้องเก่า ซุกซ่อนอยู่ในซอกหิน เหมือนกับว่า เมืองลับแลนั้นยังเฝ้ารอใครบางคนให้กลับมา